ครับผมสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ชอบรักการปลูกผักทุกๆคนวันนี้วัน อาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ก็ พามาอัปเดตพืชผักต่างๆ วันนี้วันที่ ยี่สิบ แล้วนะครับเนาะพายุไปกันหรือยังนะ แต่ก็ยังครึ้มๆอยู่นะครับที่ อำเภอโพธิ์ช้างจังหวัดพิจิตร ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าที่ไหน ตกหรือว่า พายุไปแล้ว ตอนเช้านี้ก็เพิ่งปล่อยๆมานะครับเนาะ พืชผักที่ปลูกไว้ เริ่มติดดอกออกผล เราก็ มีความสุขแล้วนะครับเนาะสำหรับคน ปลูกผักได้เห็นผลผลิตของเราเจริญเติบโตงอกงาม ก็มีความสุขแล้ว <laughs> เนี่ย ถั่ว สีม่วงเนี่ยมีมดมากินด้วยนี่ครับเนี่ย แบ่งกันกิน ที่เหลือก็เป็นของเรา ครับเนี่ย มีทั้งฝักสวยฝักไม่สวยก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไอสารเคมีเนาะ มะเขือเทศก็เนี่ยครับเนี่ย เก็บไปหลายลูกแล้วมันว่าจะถ่ายให้ชมกัน รอลูกแดงๆนี่ครับ เอาไว้เท่านี้แหละครับเนี่ยมาถ่ายให้ดูกัน <laughs> นี่พันธุ์สีส้ม ว่าจากทดลองได้ชิมแล้วมัน ไอ้สีดา มะเขือเทศตำส้มตำนี่ครับมันจะกรอบกว่านะครับอันนี้มันจะออกนิ่มๆ <coughs> ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ฟักทอง ฟักทองใบหนามาก เข้าไปดูลูกหน่อยว่าโตยัง ตะเอโอ้โหครับ ใหญ่ขึ้นมาเยอะแล้วน่าจะได้ประมาณสักโลแล้วเนี่ยครับเนี่ย ลูกใหญ่อยู่นะเนี่ยครับเนี่ย ลูกแรก ไม่อยากจะโชว์ลูกแรก ป๊าดลูกแรกเลย เดี๋ยวก็ ยังไม่เห็นว่าจะมีติดอีกนะครับแต่ก็ต้องรอไปเรื่อยๆเพราะว่ามัน หน้าฝนเนาะไม่ค่อยจะติดลูก แต่ฟักทองนี่เป็นพืชอะไรที่ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับไม่เหมือนพวก แตงต่างๆแตงกวาแตงไทยนะครับแมลงจะเยอะกว่า เดี๋ยวเขาก็ติดจะติดนะก็เริ่มออกดอกมาเรื่อย ดอกเหลืองๆข้างในนู่นนะครับ เข้าไปไม่ได้ จะเหยียบเถาเขาหัก ครับ พวกมะเขือเทศก็ ออกลูกเขาก็เริ่มโทรมไปแล้ว นี่มะเต้า <coughs> พืชตระกูลแตงต่างๆนะครับนี่เขาจะ ไม่ค่อน จะตายง่ายสักเท่าไหร่ครับเนี่ย รากเขาลงตรงไหน เถาเขาลงตรงไหนรากเขาจะลงตรงนั้นนะครับเนี่ย อันนี้ไม่ใช่รากเขานะครับเนี่ย รากเขาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยโคนเขาเนี่ย ผมก็ มันไต่มานี่ผมก็เอาดินกลบนี่ครับ เขาก็จะมากินปุ๋ยตรงนี้อีกนะครับเนี่ย เป็นพืชที่ แตกรากง่ายมากนะครับ อันนี้เป็นมันเทศญี่ปุ่น ถั่วฝักยาวสีเขียวนะครับเนี่ย ได้ลองชิมเหมือนว่าจะสีม่วงมันจะกรอบกว่านะครับ จาก การได้ชิม อันนี้จะออกแข็งๆกว่าหน่อยนะครับเนี่ย ก็ เราปลูกเองนะครับ เราก็จะได้สัมผัส กับพืชผักต่างๆที่เรา ปลูกแล้วเราก็รับประทานนะครับ ว่าอันไหนมันอร่อย อันไหนควรปลูก อันไหนไม่ควรปลูกเนาะ ก็ทดลองได้ เราไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เราปลูกไว้ทานเองนะ ไม่ เราไม่ได้ปลูกไว้เพื่อขายนะครับเนาะ ในยุคนี้ก็ คนก็เริ่มกลับมาปลูกผักกินเองกันเยอะแล้วนะครับเนาะ ใครที่ ไม่ปลูกผัก กินเองนี่ก็ อาจจะไปซื้อเขากินก็ได้นะครับ แต่มันจะปลอดภัยหรือเปล่า อันนั้นก็ไม่รู้นะครับเนาะ แตงกวานะครับนี่โตเยอะแล้ว ปลูกเองมั่นใจกว่านะครับเนาะว่า พืชผักที่เรา ปลูกเองนี่เราใส่อะไรลงไปบ้างนะครับเนาะ ช่วงนี้มันใบไม่ค่อยพรุนนะฝนตกมาเรื่อย ก็ ยังไม่ติดลูก แม่หน้าฝนนี่ติดลูกยากนะครับ ก็ ยังไม่มีดอกตัวเมียครับ เพิ่งจะมีดอก ตัวผู้เยอะนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจะติดผลไหม หรือมีที หรือมีวิธีแก้ไขยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับ ว่าแตงกวาหน้าฝนนี่มัน จะทำให้ออกดอกยังไงนะ อันนี้เป็น ฟักทองพันธุ์ แท้นะครับ สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้นี่ จากโคนในกระถางนะครับผม มันไต่มานี่ผมเอาดินมากองไว้นะครับ เป็นพืชที่ ปลูกง่ายมากครับ จับเถาเขาเอาดินกลบเขาก็จะแตกยอดเดินได้ดีนะครับเนี่ยนี่ติดลูกแล้วติดลูกแล้วนี่ เมื่อวานบานไปดอกนี้นะครับเนี่ย ไม่น่าติดนะครับ เพราะฝนมันตกนี่ครับ ช่วงนี้กำลังถ่ายก็ฝนตกปล่อยๆมาอีกแล้ว โคนเขาจะอยู่ในกระถางนู่นนะครับเนี่ย ไต่มาเรื่อยผมเอาลองมาเรื่อยนี่ครับวันนี้กำมังเก่านะครับเขาเถาก็ไต่มาเรื่อยผมจับ เอาดินกองไว้นี่ครับม้วนไปม้วนมา สังเกตยอดยังเดินได้อีก เดี๋ยว นี่ เริ่มแก่แล้ว นี่ เดี๋ยวจะมีคลิป ถ่ายให้ชมตอนเก็บ จะไปทำขนมหรือกับข้าว เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะ พามาอัปเดตพืชผัก หลังบ้านเล็กๆน้อยๆปลูกเอง กินเองมีความสุข ปลอดภัยไร้สารพิษ ชีวิตมีความสุข ถ้าเราลงมือปลูกเราก็จะ มีพืชผัก ปลอดสารพิษไว้รับประทานนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ทุกการติดตาม น้องเป็ดมา ปล่อยน้องเป็ดมา กินหญ้าสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ